ต่อมานะคะ คลิปนี้ก็จะทำการจำแนกสิ่งปกคลุมโดยการทำการดิจิทัลภาพค่ะ โดยเราจะทำการดิจิทัลภาพของอำเภอบางกระทุ่มค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเปิดภาพสีเทสขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็เปิดภาพ พื้นที่เกษตร พื้นที่น้ำ เพื่อทำการเปรียบเทียบและดิจิทัลภาพค่ะ ไปที่เวกเตอร์ แล้วก็ New Layer แล้วตั้งชื่อว่าอันแรกเราจะทำ พื้นที่เกษตรค่ะ โดยพื้นที่เกษตรนะคะ จะแยกได้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำมาก พื้นที่ชุ่มน้ำน้อย พื้นที่แห้งแล้ง และพื้นที่เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ เราก็จะทำการดิจิไตลพื้นที่นานะคะ พอเราทำการดิจิไตภาพแล้วนะคะ เราก็จะดูค่าพอร์ตค่ะ ว่ามีการกระจายดีหรือไม่ โดยใช้ band 4 กับ band 8 ค่ะ ซึ่งพื้นที่นาของเราก็มีการกระจายพื้นที่ดีค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะมาดูค่าสถิติของ พื้นที่ การเกษตรค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะทำพื้นที่น้ำโดยไปที่เวกเตอร์เหมือนเดิมแล้วก็ ตั้งชื่อเป็น water ค่ะ จากนั้นก็เลือกพื้นที่ที่ต้องการที่จะทำการดิจิไตลภาพค่ะ โดยพื้นที่น้ำนะคะเราก็จะแบ่งเป็นพื้นที่น้ำที่มีตะกอนมากและ บ่อน้ำที่มีตะกอนน้อย บ่อน้ำที่มีตะกอนมาก และสระ ที่มีคลอรีน แม่น้ำที่มีผักตบชวาหรือไม่มีค่ะ ค่ะพอเราทำการดิจิไตลภาพน้ำเสร็จนะคะ เราก็จะมาดูค่าพอร์ตของน้ำ ว่ามีการกระจายตัวอย่างไร ก็คือค่าพอร์ตของน้ำนะคะ ก็จะมีการกระจายตัวพอเหมาะไม่ถึงกับดีมาก ต่อมานะคะก็จะดู ค่าสถิติของพื้นที่ น้ำค่ะ ต่อมาก็เป็นการทำการดิจิทัลภาพของพื้นที่สีเขียวค่ะ ก็คือตั้งชื่อแล้วก็ คลิกที่สี่เหลี่ยมทำการดิจิทัลภาพได้เลยค่ะ โดยพื้นที่สีเขียวนะคะ คือเราจะเลือกดิจิทัลพื้นที่ที่มีต้นไม้อยู่บริเวณแม่น้ำ มีป่าอยู่เล็กน้อยค่ะ พอเราทำการดิจิไตซ์ภาพเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูค่าพอร์ตของพื้นที่สีเขียวกันค่ะ โดยจะใช้ band 4 กับ band 8 เหมือนเดิมนะคะ โดยและค่าพื้นที่สีเขียวนั้น มีการกระจายตัวไม่ดีนัก และอันสุดท้ายนะคะก็จะมาดูค่าสถิติของพื้นที่สีเขียวค่ะ